เลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น
ครั้งหนึ่งเขาบอกว่าแม่เมาเคยเกือบจะยิงอดีตสามีเพื่อจบปัญหาชีวิตคู่แต่เกิดเปลี่ยนใจขึ้นมาทำไมแม่
มันไม่ใช่จบปัญหาคืออย่างนี้หนูตอนที่จะจบจริงๆเอามีดแล้วแต่เสร็จแล้ว
อืม
ก็คิดได้ก็ไม่เอาแต่ไอ้ที่เรื่องปืนนี่คือไปเรื่องแย่งลูกกัน
อืม
เพราะว่าเขาเอาโมเมไปหลายวันมากนี่อารมณ์เสียแล้วก็โทรบอกเพื่อนสนิทว่ามีอีกคนนึงเฮ้ยเดี๋ยวคอยฟังข่าวด้วยนะ
อืม
อืม
ทำไมกลับมาเนี่ยไปที่โรงพักได้เลยเพราะจะไปเอาลูกมาถ้าไม่ได้ลูกมาวันนี้ฉันจะยิง
เรื่องมีดมาจากไหนคะแม่
มีดเนี่ยคือตอนนั้นตัดสินใจว่า มันหลอกเราได้ยังไงมันหลอกทำไมอยู่กันมาตั้ง
อืม
7-8 ปีหลอกทำไมเสียเซลฟ์อ่ะ
อืม
อืม
ก็เลยแบบอย่าอยู่เลยว่าแต่มันก็คิดทำอะไรไม่ได้เพราะเราสุดาชื่นบานเราไม่ใช่นางอะไรที่ไม่
อืม
อืม
ถ้าไม่มีชื่อเสียง
อืม
ถ้าไม่มีชื่อเสียงนะอะไรง่ายง่ายกว่านี้เยอะ
สักอย่างนะจ้ะ
โอ้
คือสำคัญที่สุด
อืม
พี่แหม่มดังมากสาวสาว
ห่วงลูก อืม
ถ้าเผื่อระหว่าง
อืม
แมม
สุดาชื่นบานยิงอย่างนี้กับสาวๆเนี่ยเราพังกี่
จ้ะ
อืมอืม
ครอบครัว
เออใช
อืม
มันไม่คุ้ม
่
ถูก
เลยมันไม่คุ้ม
อืม
มันไม่คุ้ม
จริงๆ มันไม่คุ้ม
คือแม่กำลังจะบอกว่าเวลาเราทำอะไรเราคิดได้แต่ต้องมีสติไตร่ตรองว่าเราจะทำหรือไม่ทำถูก
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
อืม
ไหมคะ
แล้ว
แล้วแม่แดงอ่ะ
เหมือนกันทั้งนั้น
ก็
ยิงขู่เฉยๆแม่
ยิงขู่ไปเฉยๆอ่ะแล้วก็
คือจริงๆใช้คำว่าขู่เพื่อให้ดูดีแต่จริงๆยิงไม่แม่น
อ๋อ อืม
เออ
อันนี้อาจจะถูกอันนี้อาจจะถูก
เออ เออ เออ
แต่แม่ในใจแม่ก็
อืม
เพี้ยนอย่าโดนนะ อย่าโดนนะ
ชื่อเสียงเนี่ยค่ะสำคัญ
อืม
ค่ะแม่
อืม
ชื่อเสียงหนูลองคิดดูสาวสาวดังขนาดไหน
แล้วลูกเราด้วย อืม
อืม
แล้วมันคุ้มเหรอกับผู้ชายคนหนึ่ง
ไม่คุ้ม
ไม่
ไม่
ไม่คุ้ม
คุ้ม
คุ้ม
เลย
ดีแล้วแม่
ใช่
ไม่คุ้ม
แล้วอย่างนี้แม่เคยโทษไหมว่าแบบชีวิตคู่แต่ละครั้งที่ไปไม่รอดเนี่ยจะเป็นเพราะอาชีพนักร้องที่ต้องไปร้องตามที่ต่างๆจนไม่มีเวลาดูแลครอบครัว
เกี่ยวกันไหมแม่
แต่สำหรับเรานะ
อืม
อืม
เราโทษว่าเราไม่ดีเองหนึ่งหนูรับลูกส่งลูกทำงาน
ค่ะ
อืม
เออ
เราอาจจะบริการด้านอื่นเขาไม่ดี
อ่า
อ๋อ
ด้านอื่นเราไม่ดีเพราะว่า
อุ้ยเป็นปัญหาหลายคู่เหมือนกัน
มากค่ะหนูมากนะคะ
อืม
บางทีเนี่ยของเรานี่คือปัญหาอย่างนี้เลยเ
อื
อืม
ม
รื่องจริงคือเช้าส่งลูกเย็นรับลูก
ค่ะ
กลางไปทำงานกลับมาบ้านแล้วมัน
ทำงาน
ตกกลางคืนจะมา
เหนื่อย
เออ
บริการได้ยังไงเนาะแม่เนาะ
ไม่ไหวค่ะอันนี้เรื่องจริง
แต่ แม่แดงไหวค่ะ
ไอ้ทุเรศ
แล้วแม่ของแม่เป็นเพราะอะไร
แล้วไงเอาแม่ไหวแล้วมันเป็นเพราะอะไร
ของแม่เป็นเพราะอะไร
นะคะเป็นก็เป็นเพราะว่าเราไม่มีเวลานั่นแหละ
ทำงาน
อืม
ทำงาน
เมื่อก่อนนี้เราร้องกันหลายที่นะคะ
ดูแลลูกส่งลูก ค่ะ
สี่แห่งเนี่ยกลับถึงบ้านเนี่ยแหกแล้ว
อืม
ถ้าปัจจุบันนี้มีคนที่เราถูกใจปิ๊งปังขึ้นมายังรับอยู่ไหม
เออ เออ
เขายังมีอยู่
อืม
เธอเก่งมาก
อันนี้นะคะ
แฟนเธอ
ขอโทษนะคะที่มันมีนี่นะเพราะว่าโดนเพื่อนกระเซ้าเย้าแหย่เพราะ
เขาไม่พูด
เออ
ว่า เรามีผัวเด็กอะไรเงี้ยแต่แม้ว่ามีผัวเด็กดีกว่าไปแย่งผัวเขานะ
อ่า
ถูกต้อง
เย้เย้เย้ชอบชอบชอบ
แล้วแม่ยังไหวอยู่ปะล่ะยังไหวอยู่ไหม
ไหว
เดี๋ยว
ฉันชอบตรงนี้แหละแซ่บ
โอ้ยแซ่บ
แซ่บ
แซ่บ
แต่
ดีแล้วทุกวันนี้แม่ยังมีคนดูแล
อ่ะแม่
นี่
มีคนดูแลทั้งจิตใจและร่างกาย
โอ้ยนะบุ้งเขาดีนะบุ้งเขานิสัยดี
ก็ คือเขาไม่รู้เขาทนแม่ได้ไงก็ไม่รู้ คืออยู่กันมาได้ไงมัน
เขาก็รักนั่น
14 ปี
แม่
แหละ
ห่างกันนะ
24 ปี
24 ปีสองรอบอ่ะแล้วก็อยู่กัน14
อืม
ปีแล้วเนี่ย
ก็รัก
โอ้ยดีแล้ว
มา
แต่ลูกแม่เมาก็เชียร์ให้แม่เมามีแฟนนี่ใช่ไหมคะ
เชียร์ค่ะเชียร์ค่ะ ตอนเย็นเราจะต้องไปทำงานแล้วก็เฮ้ยชุดนี้มันโป๊พอไหมเฮ้ยแม่เอาอีกเอาลึกไปอีก
เออ
ลูกเขาเป็นอย่างนั้น
เพราะว่า
ชอบให้
เป็นอย่าง
จริงๆ
เซ็กซี่
นั้นชอบให้เซ็กซี่
แต่ลูกเราไม่นะบอกถ้าแม่ใส่หลังลึกมากเนาะแม่ปิดไม่เอาไม่เอาอย่างนี้ไม่เอา
เนาะ
ไม่ต้องอื่น
สองบ้านนี้คนละแบบเลย
ค่ะแต่หลังจากนั้นเราก็เริ่มมาคิดว่า เราอาจจะไม่เหมาะกับเรื่องอย่างนี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
ตัดสินใจดีกว่า
แม่เหรอ
เราก็มีความสุขของเรา
ยุติเลย
อืม
แม่ยุติ
ยุติเลยเราก็เลยเอ้ยไม่มีดีกว่าก็จบข่าว
ค่ะ
แม่เมาแม่แดงเนี่ยอยากรู้มากเลยว่าอยากจะเป็นคุณยายอยากมีหลานๆให้ดุให้บ่นไหมค
หืม หืม
ตัวอยากมีไหม
ะ
คนนี้อยากมีมากอยากมี
เนาะ
คนนี้ก็อยากมีมาก
หลาน
อยากมีทั้งคู่
โหแม่ไม่ทันละพี่แอมมดลูกแห้งหมดแล้วอ่ะ
พี่แหม่มก็แห้ง
พี่แหม่มด้วยอ่ะ
พี่แหม่มก็แห้งแล้ว
โอ้
มันไม่ยอมมีแล้วยังไงก็ไม่ยอมมีกัน
เขาไม่ยอมมีกันค่ะ
รอเมรอเม
เขา
บอกว่าแม่ก็มีหมาแล้วไง
ตัดสินใจกัน อ๋อคือ
มีหมาเป็นหลานแล้วไง
เป็นความตัดสินใจของเขาที่จะไม่มีกันเราก็
อืม
อืม
ต้อง
เคารพการตัดสินใจเขา
ให้ ถูกต้องลูกตอนนี้คือเราสองคนสบายใจอย่างว่าลูกเราไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว
อืมประสบความสำเร็จแล้ว
เออใช่
ถูกต้อง
เนาะ
เนาะ
จบแค่นั้นพอแล้ว
มีคำถามจากคุณผู้ชมให้แม่ทั้งสองท่านได้ช่วยตอบช่วยแชร์
ค่ะ อือหือ
อย่ายากนะนะ
คือ ลูกสาวเป็นคนเขียนมาค่ะลูกสาวบอกว่ามีคุณแม่อายุ
อ่า ค่ะ
65 แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยเสียแล้วตอนนี้คุณแม่มีแฟนใหม่
ยังอ่อนกว่าเราเลย
แฟนใหม่เนี่ยอายุน้อยกว่าคุณแม่30
อืม
ปี
อือหือ
อ๋อ
ลูกเนี่ยรู้สึกว่าไม่ชอบเลยไม่อยากให้แม่มีแฟนเด็ก
อืม
เด็ก
เพราะว่าเวลาไปไหนคนก็เห็นคนก็เมา
ผู้ชายสาม
อืม
คนก็พูดลูกก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันจะทำไงดีแล้วก็ไม่กล้าคุยกับแม่นะ
อยากตอบอยากตอบ
อ่ะงั้นตอบว่า
เอาตอบเลยค่ะ
เขาควรจะบอกแม่เขาไหม
เขาควรจะยังไงคะ
จะตอบว่าสั้นๆว่าเรื่องของแม่
ค่ะ
อืม
อืม
ร่างกายก็ร่างกายของแม่
แม่
อืม
ของก็ของแม่
จ้าแม่
อะไรก็เป็นของของแม่ทั้งนั้นเลยไม่ใช่ของลูก
แม่
แล้ว
มันสนุก
มันจะเกี่ยวอะไร
เออ
จะเกี่ยวอะไรเพราะฉะนั้น
ชาวบ้าน
คนที่ชาวบ้านนี่ก็ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้อง
ไม่เดี๋ยวก่อนแม่แต่เคสเนี่ยลูกสาวเนี่ยเขาแคร์ชาวบ้านมากเพราะว่าเขาอายุน้อยกว่าตั้ง30 ปีอะพี่
ค่ะค่ะ
แม่ลูกต้องคุยกัน
อืม
คุยกันเลยแล้วจะได้รู้ว่าบางทีแม่อาจจะคิดได้ก็ได้ลูกมันอายนะอย่างวันนี้แม่อาจจะเลิกก็ได้คนเป็นแม่บางทีมันจะมีความคิดหลายอย่างว่าสังคมหรืออะไรต่ออะไร
ค่ะ
อืม
อืม
ถ้าเราอยู่อย่างนี้แล้วเพื่อรักลูกก็ไม่ต้องมีแต่ถ้าเขามองดูแล้วว่าผู้ชายคนนี้
อืม
ขอใช้เวลาอีกสักนิดดูหน่อยว่าเขาดีไม่ดี
อืม
รับแม่เราจริงเปล่า
แล้วก็
เขาอาจจะเป็นคู่ที่ดูแลกันยามแก่เฒ่าก็ได้
ก็ได้ มันมีเยอะนะคะแต่มันไม่ได้ปรากฏในหน้าหนังสือพิมพ์ที่
ใช่ใช่
อ่าจริง
ว่าผู้หญิง่
ใช
แก่กว่าเยอะแยะมีแล้วรักกันอยู่กันยาวยืนยาวก็มีแต่เพียงแต่ว่าครอบครัวนั้นต้อง
อ่า
คุยกัน
พิจารณากันเอง
แม่ถือคติอยู่อย่างหนึ่งว่ามีผัวเด็กนะดีกว่าไปแย่งผัวชาวบ้านเขาเนี่ย
เอ อจริง
ถือคติอันนี้
ก็แนะนำให้น้องเนี่ย คุยกันก่อนในครอบครัว
คุยกันต้องคุยค่ะต้องคุย
แล้วเราชั่งดูว่าการที่แม่มีกับไม่มีแล้วคนที่เข้ามาอยู่ในครอบครัวเราเนี่ยเขาดีมีข้อดี
ค่ะ
แล้วประเดี๋ยวคุณ
ข้อเสีย
ค่ะ
แม่เนี่ยจะเย็นลง
ใช่
คุณแม่จะเย็นลงเมื่อมองถึงลูกแล้วความรักลูกเนี่ยจะมีเยอะเขาจะเป็นผู้ตัดสินใจได้ว่าเขาควรจะต่อหรือจะหยุดติ
อือฮึ ค่ะ
เอาละค่ะวันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะเราได้แง่คิดแล้วก็เรื่องราวดีๆนะคะจากแม่แดงแล้วก็แม่เมาส์นะคะบอกตรงเลยว่าอิจฉาพี่แอมอิจฉาพี่แมมแล้วก็อิจฉาน้องโมเมมากๆเลยนะคะดิฉันอยากให้มีผู้หญิงนะคะที่วัยขนาดนี้นะคะเป็นอย่างสองท่านนะคะโลกคงจะสดใส วันนี้ขอบคุณแม่แดงแม่เมาส์มากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กลับมาพบกันใหม่นะคะได้ทุกวันนะคะตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะวันนี้เราลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้